ครับ สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม YouTube นะครับ จากเว็บ Honda Certified Used Car นะครับ รถใช้แล้วคุณภาพดีนะครับ รถสวยไมล์น้อยนะครับครับ ครับ วันนี้เล็กขออนุญาตรีวิวนะครับ เป็นตัว Honda CRV นะครับ 2.0S 2WD นะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2013 นะครับ จด 2014 นะครับ เลขไมล์อยู่ 110,000 กิโลนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ อยู่ที่ 565,000 บาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับคันนี้ครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 4 ปีเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%นะครับ เราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ลูกค้าครับ สภาพโดยรวมสวยครับ รถเข้าใหม่เลยคันนี้นะครับ เป็นรถสีน้ำเงินนะครับ มาดูยางนะครับ ยางปี 2020 นะครับ ยางปีนี้เลยนะครับ ดอกยางเต็มเลยนะครับ ลูกค้าครับ ใช้งานได้อีกประมาณ 4 ปีนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูภายในหน่อยนะครับ ภายในจะเป็นโทนดำนะครับ ลูกค้าคนเก่าเปลี่ยนหน้าจอมาแล้วนะครับ หน้าจอตัวนี้สวยมากเลย หน้าจอใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเล็กพามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ เบาะหนังเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ครับ รุ่นนี้นะครับ รองรับน้ำมันนะครับ 91 95 E 20 E 85แล้วนะครับ สภาพโดยรวมนี่ถือว่าสวยเลยนะครับ เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ใครมองหา CRV Gen 4 อยู่นะครับ เล็กแนะนำเลยคันนี้นะครับ ตอบโจทย์มากครับ ครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ห้องสัมภาระท้ายนะครับ สะอาดนะครับ เบาะแถว2พับได้นะครับ ลูกค้าครับ มีพรมมาแล้วด้วยนะครับ สวยเลยคันนี้นะครับ ภายในสะอาดมากครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ มาดูเบาะแถว2นะครับ ภายในมีพรมมาแล้วนะครับ ลูกค้าตัดพรมมาครับ ตัดใส่สวยเลยนะครับ เบาะไม่มีรอยขาดนะครับ เบาะยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ลูกค้าครับ ครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มาพร้อม cruise control แล้วนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวเล็กลองสตาร์ทรถเลยนะครับ ครับ มาดูเลขไมล์กันก่อนเลยครับ เลขไมล์อยู่ที่ 115,175 กิโลนะครับ ถือว่าไมล์น้อยนะครับ รถปี 2013 นะครับจด14 นะครับ ครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลรถเป็นอย่างดีนะครับ ติดหน้าจอมาแล้ว หน้าจอเป็นหน้าจอใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ครับ คอนโซลสวยมากครับคันนี้ครับ ใครมองหาอยู่นะครับHonda CRV นะครับ ตัว Gen 4 นะครับ เล็กแนะนำเลย ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่ 565,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์เต็มได้เลยนะครับ ไม่ต้องดาวน์นะครับ จ่ายเฉพาะค่าโอนกับค่าประกันภัยนะครับ ออกรถได้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเล็กจะเป็นเบอร์ 091 นะครับ 735 2368 นะครับ โชว์รูมจะอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับ เปิดทุกวันทำการเลยนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ โทรหาเล็กได้เลยนะครับ เบอร์ 091 735 2368 นะครับครับ ยังไงเล็กขออนุญาตรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ครับสวัสดีครับ